สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่หลอดผ้าออกมาเล่นทงเล่นท่าพี่น้องมื้อนี้ลกหญ้าเขาคือเก่าแล้วพี่น้อง บ่มีเวลาไปหาคลิปให้ครับ มีแต่มาถ่ายภาพลกหญ้าลกงูให้พี่น้องเบิ่งครับ หญ้า ซุ่มหญ้าก็น้ำแล้วพี่น้องนี่ ครับผม นะครับ ลกหญ้าจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็ได้ หญ้าถืกปุ๋ย กำลังงามครับ น้ำก็บ่มีพี่น้อง ฝนกับเซาตกสองสามมื้อแล้ว ตกง่ายบ่บุยัน แห้งเบิดอยู่จึงตกบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย ยาก็บ่ได้ฉีดดอกพี่น้อง บ่ใส่สารเคมีเลยครับ มันขี้ไก่เดือน ลกหญ้าซื่อมันก็ขึ้นมาครับ ขี้ไก่เดือน นะครับ ลกอยู่ซี่ล่ะพี่น้องนี่ เอาคุก่อนพี่น้อง ลกใส่คุนี่นะครับ นี่ไปเทพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ หญ้าแห้งหลายพี่น้อง น้ำบ่มีหญ้าเกิด ก็บ่ค่อยเฮ็ดก็บ่ได้กินแล้วครับ เขา คันซื้อเพิ่นสอบหนึ่งเพิ่น 2,000 พุ้นครับ เดี๋ยวนี้ 2,000 กว่าพุ้น มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ครับพี่น้อง ประมาณ 2 โมงกว่าๆ เลยครับ นี่หลอดท้ายแล้ว โหลดคลิปลงเลยครับ โหลดคลิปลง โหลดอยู่หน้าเลยครับพี่น้อง ว่าสิลองไลฟ์สดกลางทุ่งลองเบิ่งอยู่พี่น้อง หญ้าหกหลาย นี่พี่น้อง ต้นหมากไต้ใบครับนี่ เป็นสมุนไพรเด้อครับนี่ก็ได้ นี่หมากอยู่ใต้ใบครับนี่ นี่ กลิ่นหอมครับนี่ เอิ้นต้นหมากไต้ใบครับนี่ นี่พี่น้อง หมากมันอยู่ใต้ใบครับนี่ มันสิเป็นอุ่มอยู่จั่งซี้แหละครับนี่ ครับ หมากมันอยู่ใต้ใบ เขาเอิ้นต้นหมากไต้ใบครับ ผักกะแยงก็กำลังสิเกิดพี่น้อง เต็มอยู่ ค่อยเล็มค่อยเก็บไปสิล่ะพี่น้องเอ้ย หญ้า ตื่นเช้ามาเลยห่อข้าวแล้วก็มาครับ ห่อข้าวห่อน้ำแล้วก็มา หลกหญ้าอยู่ทุ่ง เมื่อยก็นอนอยู่ฮ่มไม้นี่แหละพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็หาหลกนำฮ่มไม้นี่แหละพี่น้อง สวยมาจักหน่อยก็ได้กางฮ่มแล้วก็พุ้นละครับ อยู่กลางแดด ไคแต่คุมื้อมันมีฮ่มครับ กางฮ่มเคลื่อนที่ หลกบ่อนใดก็ปักฮ่มไปนำครับ ฮ้อนคักอีหลี เมื่อยอีหลีก็เข้าฮ่มไม้พี่น้อง นอนเล่นนำฮ่มไม้ ค่อยลกค่อยเล็มไปละพี่น้อง หญ้าหลาย น้ำบ่มี น้ำมีมาแซ่มันก็ไคจักหน่อยอยู่ครับ หญ้ามันก็บ่ได้เกิด อันนี้น้ำบ่มีแซ่ หว่านปุ๋ยลงมา หญ้าก็ได้กินปุ๋ยคือกัน บาดก็งามแข่งกันกับเขาแล้วครับ ถ่ายคลิปเว้าอยู่ผู้เดียว นาทุ่งอยู่ใกล้กัน เขาเจ้าว่าพ่อใหญ่หลอดเป็นบ้านะครับ ครับ แค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ มาลกหญ้าซอยพ่อใหญ่หลอดนี่ครับผม ครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ครับ บรรยากาศพี่น้อง นะครับ พี่น้อง ฮ่มแต้ครับนี่ ฮ่มประจำตำแหน่งพ่อใหญ่หลอดครับนี่ จ่งไว้ครับ ปั๊มบ่ได้ไว้แต่เซาฮ่มมันพี่น้อง นะครับ น้ำก็เริ่มบกแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกสองสามมื้อเท่านั้นล่ะ มันทางใต้พ่อใหญ่หลอดลกแล้วเบิดแล้วนี่ ลกแล้วก่อนหมู่เด้อพี่น้องไฮ่นี่ แต่ว่าหว่านปุ๋ยหญ้า หญ้าขนตาช้างบ่มีดอกครับ ผมลกเบิดละ มีแต่หญ้ากับน้ำบัดนี้ ครับ ผมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ